สวัสดีครับผมบริกอยู่ปัญญาครับพบกับผมทาง BRIG Channel นะครับทั้ง YouTube เพจ Facebook และ Instagram นะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านนะครับมาเที่ยวกันต่อที่วัดโพงนะครับตั้งอยู่ในบริเวณส่วนกลางของเกาะเมืองริมบึงพระรามทางทิศใต้นะครับไม่ปรากฏหลักฐานว่าสร้างขึ้นเมื่อใดปัจจุบันเป็นวัดร้างนะครับตั้งอยู่ในท้องที่ตำบลประตูชัยอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับในพงศาวดารเรื่องกรุงเก่านะครับได้บรรยายเอาไว้ว่าในบริเวณหน้าวัดโพงนั้นมีร้านชำไทยมอญและเป็นตลาดขายเครื่องทองเหลืองขนาดใหญ่ในสมัยกรุงศรีอยุธยาครับส่วนสำคัญของวัดโพงประกอบไปด้วยเจดีย์ประธานครับวัดโพงอยู่ในสภาพชำรุดปลักหักพังเป็นส่วนใหญ่นะครับการพิจารณาศึกษาทรงเจดีย์จึงสามารถทำได้จากร่องรอยโครงสร้างที่หลงเหลืออยู่ให้เห็นเป็นบางส่วนครับซึ่งเห็นได้ชัดว่ามีลักษณะเป็นเจดีย์ทรงสี่เหลี่ยมก่อด้วยอิฐมีฐานสูงผิวนอกของเจดีย์มีร่องรอยการฉาบปูนและปั้นปูนประดับตกแต่งเป็นรูปและลวดลายต่างๆเป็นเจดีย์ที่มีลักษณะผสมผสานกันระหว่างปรางกับทรงระฆังก็คือเป็นรูปทรงเจดีย์แบบหนึ่งซึ่งนักวิชาการในปัจจุบันเรียกว่าเจดีย์ทรงปราสาทยอดครับ ส่วนของวิหารนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าอยู่ด้านทิศตะวันออกของเจดีย์ประธานผนังด้านหลังอยู่ติดกับฐานเขียงของเจดีย์ประธานภายในประกอบด้วยเสาสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้านทิศเหนือปรากฏร่องรอยของอาสนะสงฆ์ด้านทิศตะวันตกเป็นฐานชุกชีพื้นปูด้วยอิฐครับ ลักษณะโดยทั่วไปของเจดีย์แบบนี้นะครับมีส่วนที่เป็นเรือนธาตุอยู่เหนือฐานซึ่งทำเป็นเรือนธาตุอย่างปรางนะครับแต่มีมุกยื่นออกมาทั้งสี่ด้านครับภายในมุกแต่ละด้านนะครับมีร่องรอยประดับปูนปั้นเป็นพระพุทธรูปยืนเฉพาะซุ้มด้านทิศตะวันตกยังปรากฏพระพุทธรูปยืนพระหัตถ์แสดงประทานอภัยแต่เศียรหักหายไปหมดแล้วนะครับส่วนด้านอื่นๆปรากฏหลักฐานเฉพาะร่องรอยซึ่งเหลือให้เห็นเพียงแนวของแผ่นอิฐเท่านั้นนะครับที่ผนังด้านข้างซุ้มด้านทิศตะวันตกมีลายปูนปั้นประดับยังคงหลงเหลือให้เห็นบางส่วนทำเป็นแนวยาวรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าคล้ายซี่ลูกกรงขนาดเล็กปั้นปูนเป็นลานหน้ากระดานอยู่ตามแนวนั้นรูปแบบของปูนอย่างนี้อาจจะใช้เป็นสัญลักษณ์หรือเลียนแบบเจาะช่องโปร่งอาคารครับ เข้าใจว่าเจดีย์วัดโพงคงได้รับอิทธิพลจากศิลปะทางเหนือดังมีเจดีย์ลักษณะคล้ายคลึงกันเช่นเจดีย์มุมของเจดีย์ประธานวัดพระศรีมหาธาตุจังหวัดสุโขทัยและเจดีย์รายบางองค์ที่วัดเจดีย์เจ็ดแถวอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยเป็นต้นครับสรุปได้ว่ารูปแบบของทรงเจดีย์วัดโพงนี้นะครับน่าจะเป็นจุดหัวเลี้ยวหัวต่อที่ช่างอยุธยาพยายาม จะผสมผสานรูปแบบของสถาปัตยกรรมที่ได้รับอิทธิพลมาจากสุโขทัยกับศิลปกรรมที่ใช้อยู่เดิมในอยุธยา การรวบรวมรูปแบบศิลปกรรมทั้งสองอย่างเข้าด้วยกันนะครับ แสดงให้เห็นถึงความสามารถของช่างที่ผสมผสานรูปแบบได้อย่างเหมาะสมครับ และส่วนที่เป็นกำแพงแก้วนะครับ เป็นกำแพงอิฐก่อเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหนาประมาณ แปดสิบ เซนติเมตร ล้อมรอบโบราณสถาน มีมุกยื่นออกมาทางด้านทิศตะวันออกครับ หากเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ หรือเพื่อนๆมีสถานที่ที่น่าสนใจที่ผมควรไปเก็บบันทึกเรื่องราวเอาไว้ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ครั้งต่อไปเราจะไปกันที่ไหน ฝากติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ